สุดท้าย องค์ไหนจะได้เป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง พระอารามหลวงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดสร้อยทอง วัดนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเป็นวัดมหานิกาย ตั้งอยู่ที่ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เดิมมีพระธรรมปริยัติโสพล จัดโกวิโท ปริยัติธรรมหกประโยค เป็นเจ้าอาวาส พอท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วแต่งตั้งพระราชปัญญาสุธี อุทัยอุทโย ปริยัติธรรมเก้าประโยค รักษาการเจ้าอาวาส เดิมท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองอยู่ ปัจจุบันท่านอายุได้ ห้าสิบหก ปี พรรษา สามสิบสาม ท่านยังเป็นรองเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ดูแลพื้นที่นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ พอจะแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองกับมีชื่อพระศรีปริยัติสุธี ปีชาจิตตปริสุทโธ ปริยัติธรรมเก้าประโยค ปัจจุบันท่านอายุ ห้าสิบ ปี พรรษา ยี่สิบแปด ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ต้องรอดูว่าสุดท้ายองค์ไหนจะได้เป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง พระอารามหลวงนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ